สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลาง จะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทต่อเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหกขวบจะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้วโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ทุกวันที่สิบของเดือน หากเดือนใดวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆ ประกาศสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิกจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ดังนี้ ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิมกลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ เริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์และเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ ข้อแนะนำ มันตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำ หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านควรแจ้งเจ้าหน้าที่ ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันเพื่อการติดตามของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็วมันตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่านว่าใช้งานได้หรือไม่สามารถตรวจสอบได้สามช่องทางดังนี้ ผ่านเว็บลิงก์เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แอปพลิเคชันเงินเด็ก ดาวน์โหลดแอปเงินเด็กได้ที่ App Store และ Play Store ข่าวดี ลุ้นปรับเพิ่มเงินกลุ่มเปราะบางเคาะเบี้ยเด็กแรกเกิดถ้วนหน้า ขึ้นเงินผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท แจ้งข่าวดี รัฐบาลจ่อปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ และขยายกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ได้รับเงินสนับสนุนถ้วนหน้า โดยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.ในฐานะประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ เปิดเผยว่า กรณีเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปี ที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ซึ่งตอนแรกการให้เงินสนับสนุน หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนั้น จะเป็นไปตามเส้นความยากจน ซึ่งมีประมาณ สี่ ล้านกว่าคน ในขณะนี้ได้รับเงินอุดหนุนอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าคน ก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการให้เงินสนับสนุนเป็นแบบถ้วนหน้า เพื่อที่ว่าเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปีทุกคนในประเทศไทยจะได้รับเงินอุดหนุนจำนวนนี้ ส่วนกรณีเบี้ยผู้สูงอายุจากที่ก่อนหน้านี้มีการจ่ายแบบขั้นบันไดคือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งจะขอเป็นแบบถ้วนหน้า และจะปรับเป็น หนึ่งพัน บาททุกคน ดังนั้นพี่น้องผู้สูงอายุจากเดิมที่ได้แบบขั้นบันไดและไม่ถ้วนหน้า แต่จากนี้ไปจะได้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า ทั้งนี้เป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการ ซึ่งจะต้องนำเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และสำหรับการปรับเบี้ยความพิการ ก็จะพิจารณาจาก แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ปรับเป็น หนึ่งพัน บาท โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ช่วยคนพิการจากที่เมื่อก่อนได้รับค่าตอบแทนชั่วโมงละ ห้าสิบ บาท ตอนแรกคณะทำงานเสนอปรับจาก ห้าสิบ บาทเป็น แปดสิบ บาทต่อชั่วโมง ซึ่งทางตนเองและที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่าควรจะปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมง เบื้องต้นเป็นข้อสรุปทางคณะอนุกรรมการได้เห็นชอบเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชน สตรี คนพิการ และผู้สูงอายุ เป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการที่ทางคณะทำงานนำเสนอมา ซึ่งขั้นตอนต่อไปคณะอนุกรรมการจะต้องนำเสนอข้อเสนอทั้งหมดที่เห็นชอบเข้าคณะกรรมการใหญ่ แล้วจะมีการดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและนโยบายต่างๆ ขอให้รอติดตามความคืบหน้าอีกครั้ง โดยรัฐบาลเดินหน้ายกระดับสวัสดิการเด็กแรกเกิด ผู้พิการ ผู้สูงอายุ จ่อปรับเงินสนับสนุนยกแผง โดยปรับศูนย์เลี้ยงดูเด็กและส่งเสริมพัฒนาเด็ก ให้ดูแลเด็กตั้งแต่ สาม เดือนถึง สาม ปี จากเดิม หก เดือนถึง สาม ปี เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายแรงงานที่อนุญาตให้ผู้เป็นแม่ สามารถลาคลอดได้ เก้าสิบแปด วัน หรือประมาณ สาม เดือน จากนั้นนายวราวุธกล่าวว่าจะนำข้อเสนอทั้งหมดเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานต่อไป บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ